สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่รักควายไทยทุกๆท่านนะครับ เมื่อนี้นะครับ วันที่ เก้านะครับ วันที่เก้า กรกฎาคมสองพันห้าร้อย หกสิบห้านะครับพาเพื่อนๆมาชมน้อง มาลัยนะครับน้องมาลัยอายุ สิบแปดเดือนนะครับอายุสิบแปดเดือน ลูกเจ้าล้านห้าแสนนะครับนี่นะครับ พาเพื่อนๆมาเบิ่ง อ่างลึกๆนะครับ อ่างลึกๆอ่างหนาสาใหญ่นะครับ น้องมาลัยมื้อนี้บรรยากาศในคอกครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนมื้อนี้ นี่นะครับ ความสูงร้อย สามสิบสี่นะครับ คาดว่าอนาคตน่าจะถึงร้อยสี่สิบนะครับน้องมาลัยนะครับนี่นะครับ ควายอายุสิบแปดเดือนนะครับนี่นะครับ เขายังน้อยๆนะครับเขายังน้อยๆยังบ่เหลี่ยมนะครับ นี่นะครับ น้องมาลัยนะครับ ลูกเจ้าล้านห้าแสนนะครับนี่นะครับ เขาเขายังน้อยๆเลยนะครับนี่คือควาย อ่าสิบแปดเดือนของแท้นะครับ นี่นะครับ เขาจะประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ ยัง สงสัยเรื่องเขาควายนะครับ ว่าควายอายุเท่านั้นเท่านี้ เขามันซ้ำใดนะครับนี่นะครับเพื่อนๆลองดูนะครับ ควายเขาสิบแปดเดือน กับควาย เขาสองปีนะครับ น้องพรรษานั้นอายุสองปีพอดีนะครับครบ สองปีเมื่อวันที่หกกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ตัว ที่อยู่ในคอกน้ำกันนะคือน้องพรรษานะครับ สองปี เขาสียาวนะครับเขาสียาว อันนี้สิบแปดเดือนนะครับสิบแปดเดือน น้องมาลัยนะครับเขาก็จะ ประมาณนี้นะครับ ตุปุนะครับยังบ่ยาวนะครับยังบ่ยาว นี่นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ เป็น เอฟ ซี นะครับน้อง มาลัยนะครับฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับเดี๋ยวจะมาถ่ายทำนะครับในการพัฒนา ควายไทยนะครับให้เพื่อนๆดูนะครับ อยู่เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวน้องมาลัยพอผสมผมสิ ถ่ายทำให้เพื่อนๆดูนะครับว่าจะผสมพอไหนนะครับ สายพันธุ์ไหนเพื่อที่พัฒนาให้เขาได้ลูกที่ใหญ่นะครับเป็นการพัฒนาสายพันธุ์นะครับ ในอนาคตนะครับนี่นะครับ เป็นควายอ่างใหญ่ดีนะครับอ่างใหญ่อ่างลึกดีนะครับสำหรับน้องมาลัยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับกดติดตาม น้องมาลัยน้องพรรษาให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ